Why does the brain believe what it hears often?
ยิ่งได้ยินบ่อย ยิ่งรู้สึกว่าใช่ เคยสงสัยไหมครับ ว่าความเชื่อบางอย่างในหัวเรา มันมาได้ยังไง ทำไมเราถึงเชื่อในบางเรื่อง โดยที่อาจไม่เคยหยุดคิด หรือหาข้อมูลเลยสักครั้ง เหมือนมันถูกฝังมาในสมองตั้งแต่ไหนแต่ไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปรากฏการณ์ทางจิตวิทยา ที่ชื่อว่า Illusory Truth Effect หรือผลแห่งความจริงลวงตา พูดให้ง่ายก็คือ ยิ่งได้ยินบ่อย ยิ่งรู้สึกว่าใช่นั่นเอง สมองของเรามีกลไกประหลาดอย่างหนึ่ง เมื่อมันได้รับข้อมูลเดิมซ้ำๆบ่อยๆ มันจะเริ่มประมวลผลข้อมูลนั้นว่า น่าจะเป็นจริง แม้ว่าในครั้งแรกที่ได้ยิน เราอาจจะไม่เชื่อเลยก็ตาม ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ข่าวลือที่แพร่กระจายในโซเชียลมีเดีย ในตอนแรกคุณอาจจะตั้งข้อสงสัย แต่พอได้ยินจากเพื่อนหลายคน เห็นผ่านตาบ่อยๆ จนคุ้นหู คุณอาจเริ่มรู้สึกว่า มันก็น่าจะจริงนะ ทั้งที่ความจริง ข้อมูลนั้นอาจจะถูกบิดเบือนมาตั้งแต่ต้น แล้วปรากฏการณ์นี้เกี่ยวอะไรกับการเรียนแบบท่องจำในวัยเด็กล่ะ ลองนึกย้อนกลับไปตอนเราเป็นเด็กนักเรียนกันดูครับ การท่องสูตรคูณ ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก ท่องบทนิพนธ์ หรือแม้แต่ท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เป้าหมายหลักคือการยัดข้อมูลเหล่านั้นให้เข้าไปอยู่ในความทรงจำระยะยาว โดยใช้วิธีการการซ้ำนั่นเอง ระบบนี้สอนให้สมองเราคุ้นชินกับความจริงหนึ่งๆจากการท่องซ้ำมากกว่าที่จะมาจากการตั้งคำถามและหาคำตอบ เราไม่ได้ถูกฝึกให้ถามว่าทำไมสูตรคูณต้องเป็นแบบนี้ หรือที่มาของบทกวีนี้มีความเป็นมาอย่างไร แต่เราถูกฝึกให้ตอบได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำเมื่อมีคนถาม นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของกลไก Illusory Truth Effect ในชีวิตเรา สมองถูกปลูกฝังมาแต่เด็กแล้วว่า สิ่งที่ได้ยินซ้ำๆนั้น คือความจริงที่ควรจำและนำไปใช้ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกในรายละเอียดกันอีกนิดกับ 3 ประเด็นสำคัญ ข้อแรก ทำไมสมองเราถึงชอบเชื่อสิ่งที่ได้ยินบ่อยๆ นี่เป็นนกลไกเพื่อความอยู่รอดของสมองเราครับ สมองเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานสูงมาก การที่มันจะต้องมาคิด วิเคราะห์ ตรวจสอบความจริงของข้อมูลในทุกวินาที เป็นเรื่องที่เปลืองพลังงานสุดๆ ดังนั้นเมื่อมีข้อมูลเดิมโผล่มาให้ประมวลผลบ่อยๆ สมองจะเลือกทางลัดโดยการบันทึกข้อมูลนั้นว่า น่าเชื่อถือ เพื่อไม่ต้องเสียพลังงานไปคิดใหม่ทุกครั้ง มันคือการทำงานแบบอัตโนมัติเพื่อประหยัดแรงนั่นเอง ข้อ 2 การเรียนแบบท่องจำส่งผลต่อการคิดเชิงวิพากษ์อย่างไร มันสร้างร่องในสมองครับ ร่องนั้นลึกและชินกับการรับฟังและจดจำมากกว่าการตั้งคำถาม ท้าทายและสร้างความรู้ขึ้นมาใหม่ เมื่อเราโตขึ้น เราเลยอาจเผลอนำกลไกนี้ไปใช้กับข้อมูลในชีวิตประจำวัน เราเชื่อข่าวลือ เชื่อสิ่งที่คนพูดกันแพร่หลาย เพียงเพราะมันคุ้นเคยกับร่องในสมองของเรา แทนที่จะหยุดและถามตัวเองว่า หลักฐานของเรื่องนี้อยู่ที่ไหน หรือมีมุมมองอื่นอีกไหม และนี่คือประเด็นสำคัญที่นำเราไปสู่ข้อ 3 แล้วเราจะสร้างภูมิคุ้มกันทางคิดได้ยังไงคำตอบอยู่ที่การตั้งคำถามครับ เราต้องเริ่มฝึกตัวเองให้เป็นนักสงสัยอีกครั้ง เหมือนเด็กน้อยที่ชอบถามว่าทำไมอยู่เสมอ เมื่อได้ยินข้อมูลใด โดยเฉพาะข้อมูลที่ดูเหมือนจะรู้สึกว่าจริง ให้เราถามตัวเองทันทีว่า เรารู้เรื่องนี้มาจากแหล่งใด มีข้อมูลอื่นมาหักล้างไหม คนที่บอกเรามีอคติอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า การฝึกแบบนี้จะช่วยทลายร่องเดิมในสมอง และสร้างเส้นทางใหม่ที่ชื่อว่า การคิดอย่างมีสติ ในโลกที่ข้อมูลมากมายรุมเร้าทุกวัน การรู้เท่าทันกลไกของสมองตัวเอง คืออาวุธที่ล้ำค่าที่สุด ดังนั้น คราวหน้าที่คุณรู้สึกว่าเชื่อในอะไรบางอย่างโดยอัตโนมัติ ลองหยุดสักวินิแล้วหยุดสักนาที แล้วถามตัวเองดูนะครับว่า เรากำลังเชื่อเพราะความจริง หรือเพราะความเคยชิน
Ask yourself, do I believe this because it's true or just because I've heard it so often?